สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมาเปลี่ยนสายพาน V-belt นะครับ สายพานเครื่องนะครับ ของ Mazda สาม นะครับ มือยี่ห้อนี้นะครับ Mazda สาม เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนครับว่าทำยังไงนะครับ มานี่ก่อน นี่ถอดล้อมากันนะครับ ถอดล้อจากนั้นนะครับคลายน็อตหนึ่งสองสามข้างล่างด้วยนะครับคลายน็อตเลยครับครับถอดออกแล้วนะครับครับ ทีนี้ก็ใช้ซ็อกเก็ตเบอร์สิบสี่นะครับ เพื่อขันตำแหน่งตรงนี้นะครับนะครับ อยู่ใต้นี้นะครับ ขันเข้าไปตรงนี้นะครับ ต้องคลายไอ้น็อตตัวนี้ไปออกมาด้วยนะครับ ท่อน้ำยาแอร์สองตัวนะครับ อ่า จะได้ใส่ประแจได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็โยกเดี๋ยวใส่ยางก่อนนะครับ ไม่ถนัดเราดึงดึงออกได้เลยนะครับออกแล้วนะครับ สายสายสายสั้น ทีนี้ทีนี้ผมจะใส่เส้นเก่า กลับเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาผิดนะครับไหนๆก็ถอดแล้วทำวิดีโอผมก็เลยจะ ใช้เส้นเก่าเข้าไปนะครับ ก็โยก เทนเทนเนอร์ โต้เทนเทนเนอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ โยกโยกครับหย่อน พอหย่อน เราต้อง ร้อยทุกตัวก่อนนะครับ ร้อยทุกตัวตั้งแต่ ไดชาร์จ คอมแอร์นะครับ แล้วก็ พวงมาลัย power นะครับ แล้วก็ลูกรอกตัวนี้นะครับ ผ่านไม้หมดให้เหลือไว้เฉพาะปั๊ม บุรีปั๊มน้ำนะครับ เราโยกนะครับ เราให้ดันเข้าทางนี้นะครับ อพอพอสายพานหย่อนแล้วก็ให้กดทางนี้เข้านะครับ มันจะเข้าง่ายกว่านะครับ ก็เทคนิคก็คือ ให้ใส่ตรงนี้ สุดท้ายนะครับ นะครับ แล้วก็ค่อย ผ่อน เทนเทนเนอร์ลงนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถอดออกนะครับ ก็จะได้นะครับ ก็ใส่กลับ เหมือนเดิมครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพราะผมซื้อสาย สายมาผิดผมก็ใส่เส้นเก่ากลับไปก่อนครับเนาะก็ เส้นเก่าเส้นใหม่ก็ใส่ แบบเดียวกันนี่แหละครับเนาะก็ ประมาณนี้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ